ร่างกาย ประเทศไทยก็นวมินทร์ ต.บัวมาศครับ
โอ้ตัวนี้เก่ง
กลับมาที่ศึกรวมพลคนรักกระบี่ครับอ่าวนางแลนด์มาร์ค บ็อกซิ่งเดย์ครับ สำเร็จโทษยกที่ 9 ครับทางด้านของแซมสัน เดินทางมาถึงคู่มวยไทยนานาชาติกำหนดไว้ 72 กิโลกรัมครับกำหนดไว้ 3 ยก นวมินทร์ ต.บัวมาศครับกับซีริก จากฝรั่งเศสครับคุณสัญชัย
มาชมกันนะครับคู่ที่3นะครับซิริกกับนวมินทร์ ต.บัวมาศนี่ก็ชกได้หลายรูปแบบ ดีกรีเนี่ยดีแชมป์พาบ้านะครับ
ครับ
สากล
ครับ นวมินทร์ ต.บัวมาศนี่เป็นศิษย์เอก เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆในแบบมวยไทยของต.บัวมาศนะครับ
ครับ
เดินสายชกต่างประเทศ เป็นว่าเล่นเลยแล้วครับตอนนี้ไปรายการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย หรือเป็นรายการใหญ่ๆในประเทศไทยนะครับ ศึกมวยไทยนานาชาตินี่ก็ ระยะหลังนี่ชนะตลอดนะครับนวมินทร์ ต.บัวมาศ
จะไหว้ครูอย่างเป็นทางการก่อนครับกำหนดไว้3ยก มาแล้วครับเปงปีกลองไหว้ครู ฝรั่งเศสกับประเทศไทยครับ บนเวทีสมรักสมมาตรครับกรรมการผู้ชี้ขาดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยต้องขอบคุณคุณเถลิงอยู่บำรุงนะครับขอบคุณคุณธีรยุทธ์คุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจโอกาสนี้ขอบคุณพันตำรวจโท สุทธิชัยเทียนโพนะครับรองผู้กำกับสภ.กระแสสินจังหวัดสงขลาครับที่ให้การต้อนรับ คณะกรรมการผู้ตัดสินอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็ขอให้คุณแม่หายป่วยไวๆด้วยครับ ดร.พิทักษ์ทรแผ่ตัวแทนกรรมการก็ไปเยี่ยมแล้วนะครับเมื่อเช้า นี่เป็นครอบครัวของคนมวยเรานะครับท่านพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพรองผู้กำกับสภ.กระแสสินจังหวัดสงขลาครับ ไปบนเวทีครับ บนเวทีสมรักสมมาตรเป็นผู้ชี้ขาดนวมินทร์ครับกับฝรั่งเศสคุณสารชัย
มาดูว่านวมินทร์นี่เป็นไปตามที่อาจารย์บัญชาเรียนไว้หรือเปล่านะครับว่าฟอร์มดีมากช่วงหลังชนะรวด
ครับ
ไปต่อยต่างประเทศชนะตลอด วันนี้เรามาดูนะครับซิริกจากฝรั่งเศสแชมป์โลกฟุตบอล นะฮะ
นักชกจากฝรั่งเศสดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับ เรื่อง
สูงใหญ่เลยนะครับพี่เจี๊ยบขึ้นไปถอดมงคลให้ครับนี่อดีตนักมวยดังจากภาคใต้นะครับ
สูงสูง ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นครูมวยนะครับ แล้วก็ ส่งนักมวยเนี่ยไปชก เวทีใหญ่ๆในกรุงเทพหลาย
เดี๋ยวดูคาถาพี่เจี๊ยบเหนียวไม่เหนียวครับโดนศอกแตกไม่แตก
ว่ากันเลยครับสลิกขยับเข้ามา นวมินทร์รอจังหวะอยู่ เขี่ยขาล่างไปก่อน เอาละครับเจาะยางเลย นวมินทร์ เอาโดนหัวแข้งคืนมา นวมินทร์เจาะยางเจาะยางเน้นเจาะยาง แล้วถีบสกัดไว้ครับแม่ อ้าวซีดริคเล่นหมัดเลยครับ อ้าวมีเข่าด้วย มวยฝรั่งเศสนี่อาวุธอันตรายคือเข่านะ พวกนี้เขาฝึกเข่ากันเลย
เดี๋ยวนี้ประเภทกลัวเข่าแบบสมัยก่อนไม่มีแล้วนะ
ครับ
บางทีเข่านักมวยไทยซะน็อกเลยนะนักชกต่างชาติ
แต่ว่าที่ยังกลัวเข่าอยู่คือจีนนะฮะ พวกนักมวยจีนนี่กลัวเข่าไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเป็นเข่าเมื่อไหร่ยุ่ง
โอ้
โดนหมัดครับ
ไปเลยครับบวกอ้าวแล้วครับ
หมัดขวาหมัดขวา
โอ้โห
กดด้วยหมัดครับนวมินทร์
โอ้สวยมากเลย
โอ้โหช็อตงามช็อตเด็ดจาก SD 28เลยครับ
อดีตแชมป์มวยสากลนะครับ
เอาแล้วครับ เตรียมซ้ำครับ
คนละนับครับโอ้
อ้าวอ้าว
โห
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับ เอาละครับคนละนับครับ
อ้าว
เลือดสาดครับ โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
ไฮไลท์มัน SD 28อ้าว ร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงอยู่ไม่อยู่ครับ
อ้าว แม่ใครจะอยู่ใครจะไปครับ
ล่วงอีกแล้ว
อีกนับครับ
ล่วงอีกแล้วครับ
คู่มวยประวัติศาสตร์ครับ ยกเดียว3นับครับโอ้โห พ่อเจ้าแม่เจ้าครับ What happened เกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีก มีน้ำอีก
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ น็อกไม่น็อกโมโหนะครับนวมินทร์ได้หนึ่งนับ แต่ว่าตัวเองเลือดสาดครับ
อ้าวอ้าว
คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาอยู่ไหน
อ้าว
รางวัลพิเศษคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับ
คุณนฤทธิ์ไปไหน
โอ้โห เอาครับเวียงไปเวียงมาครับบ้าเลือดแล้วครับนวมินทร์
โอ้ยโอ้ย
บ้าเลือดแล้ว เลือดเข้าตาแล้วครับเลือดเข้าตาแล้ว อยู่ไม่อยู่คุณทัชชัย
อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้โหคู่เดือดคู่เดือด
แม่คู่เดือดประจำวันไปแล้ว
เอาแล้วครับเลือดสาดครับเลือดสาดครับแบบนี้ อยู่ไม่อยู่ครับโอ้
ใส่ดิ
สุดยอด โอ้ ดูจังหวะบวกกันครับนี่ครับ เราได้นับก่อนครับหล่นทั้งยืนครับ โอ้แล้วหลังจากนั้นครับดูเกิดอะไรขึ้นครับเขาสวนมาเราแตกครับแล้วหลังจากนั้นได้นับอีกหนึ่งครั้งครับ สองนับครับนวมินทร์แต่ว่าตัวเองหนึ่งนับก็จริงแต่ว่าเลือดอาบครับหางคิ้วนี่แหกโค้งไปเลยครับดูครับ นี่ครับแม่จะไปอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ฟื้นเด้งกลับขึ้นมาอีกครับอาจารย์บัญชา
โอ้โหตอนนี้กล้องกำลังซูมให้เห็นแผลแตกนะครับเหนือคิ้วซ้ายนวมินทร์ ตอนนี้พี่เลี้ยงนี่ห้ามเลือดหยุดแล้วนะครับ แต่ดูแล้วแผลใหญ่พอสมควรแล้วครับ
โอ้โหสลิมเต็มไปหมดแล้วครับ
ต้องโปะไว้ก่อน อย่างน้อยให้เลือดหยุดก่อน
โอ้โห นานๆจะเห็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของมวยไทยครับ
คือ
ยกเดียว3นับอาจารย์บัญชาครับ
นั่นนะสิโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้
หาชมยากครับแบบนี้
คนดูทั้งเวทีนี่ลุกขึ้นยืนดูพร้อมกันทั้งหมดแล้วนะครับ มวยคู่นี้คู่เดียวสนุก
ครับ
เอาตื่นเต้นแล้วก็คุ้มจริงๆครับ
คุณนกพูนยายังยืนดูภาคไปเลยนะมันจะคู่ มันจริงๆฮะ
คุณอาชัยไปดูรีเพย์ไปดูย้อนหลังก็ได้ครับ SD 28ครับลุ้นกันต่อครับ ยกที่2ครับ จะลงเอยอย่างไรครับคู่นี้ตามต่อครับ
ยกสองจะมันเหมือนยกแรกหรือเปล่ามีน้องมีน้ำอีกไหม ใส่แล้วครับนวมินทร์ โอ้ย โอ้โห เซนิกก็ไม่ธรรมดา มาวางแข้งมาสูงเลย เจอหมัดนวมินทร์ไป
นี่แหละครับอาถรรพ์จริงๆครับ SD 28 วันพฤหัสก็มวยสนุกวันเสาร์ก็ศึกเจ้ามวยไทยครับ โอ้โหยกเดียว3นับหาที่ไหนได้ครับ
และสามนับแบบยังสู้กันต่อได้ด้วยนะ
แล้วมีเลือดอาบมีครบทุกรสนะครับ
ครับ
ช็อตเด็ดๆด้วยครับ ไม่ใช่น็อกเบาๆครับน็อกแทบจะไม่ลุกอยู่แล้วครับ แต่ว่าฟื้นมาอีกแล้วฟื้นมาอีกแล้ว
โอ้ย แทงเข่าด้วยเอ้าเดินใส่ได้เอ้า นวมินทร์คืนโต้คืนเสียบเข่าเสียบเข่าอีกทีนึง
ยังดูน่ากลัวครับเซดิก เพราะว่าดูท่าทางเขาฟื้นครับร่างกายเขาสูงใหญ่กว่า แรงปะทะดีกว่าเดินเข้าหาครับแล้วก็นวมินทร์เรามีตำหนินะครับที่แผลแตกเซดิกเข้ามาซ้ำครับปักศอกต่อยขวาอ้าวแล้วก็บวกขวาครับต่างคนต่างแลกครับ
อ้าว บวกอีกแล้วสาวอีกแล้วครับ
โอ้โห
ยืนวัดดวงนะครับแบบนี้ยืนวัดดวงแล้วนะครับ แม่โดนห้องเครื่องครับไม่ได้เจตนาครับ ไม่มีเจตนา
ใครหนักกว่าใครวัดกัน ใครหนักคนนั้นได้น็อก
บนเวทีสมรักสมมาตรก็สนุกไปกับเกมด้วยครับเสื้อสีขาวๆเปิดเลือดแล้วกรรมการอ้าวครับ ไปรับไม่ได้ครับนวมินทร์ ครับต้องยุติครับยุติเกมก่อนครับเบรกเกมก่อนครับให้แพทย์สนามดูครับ
เลือดมันไหลเข้าตาครับ เลือดไหลเข้าตาแล้วก็เป็น
วัฒนแพทย์จากอ่าวนางครับ
มีสาขาที่จังหวัดตรังโอ้ไม่ให้ชกเลยครับ
โอ้ ชกไม่ได้ครับ
ชกไม่ได้ครับชกไม่ได้ครับ
ยุติการชกเลยครับ
โอ้โหแตกเยอะแตกเยอะ
น่าเสียดายครับแต่เยอะจริงๆอาจารย์บัญชา
แผลแตกเยอะโอ้โหแตกเยอะแตกเยอะ
โอ้โหหางคิ้วซ้าย
โอ้โหแตกเยอะฮะ
โอ้โหเยอะจริงๆครับบาดแผลค่อนข้างจะลึกนะครับ
ครับครับ
นี่ครับฝรั่งเศสชนะน็อกยก2นะครับ
เสียวไส้เลย
โอ้ไม่น่าเชื่อครับ นี่ครับก้มลงกราบขอโทษเลยครับให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะครับ นี่ครับสปิริตของนักสู้ครับ เป็นคู่ประวัติศาสตร์จริงๆครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยก2นะครับทางด้านของเซริกจากฝรั่งเศสไปดูไฮไลท์ภาพช้าก่อนครับ มุมสวยๆจาก SD 28 ครับ ดูนะครับภาพช้าๆครับนี่ครับ ทีเดียวโดนศอกหล่นแล้วเวอะเลยครับหางคิ้วหลังจากนั้นเกมเปิดเดือดเลยครับดูครับ นี่ครับถอยอย่างเดียวครับทางด้านของนวมินทร์ โอ้หางคิ้วซ้ายนี่แผลฉกาจฉกรรจ์ครับ
ครับ
จนแพทย์เบรกเกมให้แพทย์สนามดูนะครับ สมรักสมมาตร สุดท้ายแล้วยุติเกมการชกลงนะครับขออนุญาตพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ